สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ กรณีของการเพิ่มลดไม้ bracing นะครับที่ X bracing สวัสดีครับ อพอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับ ถามมาว่าสอบถามครับในกรณีไม้ bracing มีน้อยกว่าในตัวอย่างจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ เรื่องของไม้ bracing สามารถเพิ่มเพื่อให้เสียงดีกว่าเดิมได้ไหมในกรณีที่ไม้หน้าแท้และ laminate ส่งผลดีหรือเสียอย่างไรประมาณนี้นะครับ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าไม้ bracing นะครับมันจะมีหน้าที่อยู่ สอง อย่างหลักๆนะครับ คือกำหนดเสียงนะครับให้ไม้หน้าสั่นตาม loop ต่างๆนะครับโอเค อย่างที่ สอง คือความแข็งแรงของไม้หน้านะครับ เพื่อรองรับแรงตึงสายนะครับ โอเค หลักๆเนี่ย bracing ที่เป็น X bracing ที่ต้องมีแน่ๆคือ upper transverse bar นะครับ แล้วก็ตัว X bracing ตัวนี้เป็นตัว fix ว่ามันต้องมีส่วนอื่นๆเนี่ยสามารถเพิ่มลดได้หมด อันนี้คือตอบคำถามแรกเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่จะเพิ่มลดไม้ X bracing เนี่ยมันต้องเข้าใจก่อนว่าการเพิ่มตรงนี้จะมีผลอย่างไรต่อเสียงและสร้างปัญหาหรือว่าสร้างข้อดีในโครงสร้างเพื่อความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพก่อนเลยนะครับ ในภาพเนี่ยมันจะเป็นการ move ผมพูดเรื่องนี้หลายรอบมากนะครับ แต่เดี๋ยวย้ำอีกทีคือการ movement ของไม้หน้าเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สาม ประเภทหลักๆนะครับ คือ monople นะครับ monople ก็คือการยกไม้หน้าทั้งตัวเนาะ cross dipole ก็คือการเคลื่อนที่เป็นรูปคลื่นทางขวางนะครับ ส่วน long dipole เนี่ย เคลื่อนที่เป็นคลื่นจากท้ายกีตาร์ไปถึงคอนะโอเค หลักๆเนี่ยตัว bracing เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทำให้ไม้หน้าเนี่ย มันมีการเคลื่อนตัวแบบต่างๆ ทั้ง สาม แบบนี้นะครับ ทีเนี้ย bracing เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจว่าเวลามันวางปั๊บเนี่ยมันจะส่งผลยังไงในการเคลื่อนตัว คือมันจะหนึ่งคือมันจะล็อกตำแหน่งเนาะอย่างที่สองคือมันยอมให้เคลื่อนตัว สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดคุณวาง X bracing ตามรูปแบบต่างๆนะครับ มันก็จะทำให้ไม้หน้าเนี่ยสมมุติวางเพิ่มขึ้นก่อนเนาะมีไม้ X bracing เพิ่มขึ้น พอมีการเพิ่ม bracing เข้าไปเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิด loop การสั่นเพิ่มขึ้น ก็คือหารย่อยเพิ่มขึ้น ไม่ว่าคุณจะวางแบบไหนก็แล้วแต่ แต่หลักๆเนี่ยปกติแล้วที่เขาจะเพิ่มกันคือเขาจะเพิ่มย่านเสียงฝั่งที่เป็นเสียงแหลมนะครับสายหนึ่งสายสองสายสามเนี่ยดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ bracing เนี่ย มันถูกเพิ่ม tone bar ด้านฝั่งเสียงแหลมทั้งสองตัวนะครับ ทีนี้มันสามารถเพิ่มเป็น สาม เพิ่มเป็น สี่ ก็ได้ แล้วแต่การดีไซน์นะครับ ทีนี้การดีไซน์ของมันเนี่ยก็จะมีทั้งการทำให้เป็น loop มีหารย่อยหรือว่าคุณจะทำให้มันไม่หารย่อยก็ได้ คือมีพื้นที่เท่าๆกันหรือเปล่าก็ได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณลดล่ะ แล้วเหลือแค่ X bracing กับตัว upper transverse bar อย่างเดียวเนี่ยหนึ่งคือความแข็งแรงจะหายไปอย่างที่ สอง คือถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าความแข็งแรงของกีตาร์คุณเอาอยู่ แล้วคุณจะเหลือแค่ X bracing กับ upper transverse bar ก็ได้นะครับ ซึ่งการสั่นเนี่ยมันก็จะเป็นอีก loop หนึ่งซึ่งไม่ใช่ X bracing ที่มี tone bar upper แล้วก็ lower tone bar นะครับ ทีนี้คำถามที่ถามมาว่าถ้าเกิดเพิ่มเพื่อให้เสียงดีกว่าเดิมได้ไหม ต้องตอบแบบนี้ว่าการเพิ่มเพื่อให้เสียงดีเนี่ยผมคำว่าเสียงดีเนี่ยมันมีข้อจำกัดหลากหลายเนาะมันขึ้นอยู่กับการนำไปใช้นะครับ อย่างเช่นคุณทำกีตาร์ให้มันเป็นเชิง picking เนาะเล่นแบบ picking แบบเกาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะเน้นย่านกลางกับย่านเสียงแหลมเป็นหลักเสียงเบสมีแต่ต้องกระชับไม่ดังมากแล้วก็ไม่ยาวมาก เป็นประมาณนั้น ซึ่งถ้าเกิดคุณเพิ่ม bracing เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่า loop ของมันเนี่ยจะทำให้ loop ของมันเนี่ยถี่ขึ้นนะครับ เสียงที่ถูกปล่อยไปเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงที่มีความถี่ ความยาวของคลื่นจะสั้นลง ดังนั้นถ้าเกิดคุณใส่เยอะไป แล้วคุณโอเคกับเสียง pitch high pitch สูงๆแบบนั้น ผมก็ว่ามันก็โอเคในแง่ของเสียงดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นแบบเชิง dreadnought ที่เป็นเสียงเบสใหญ่ๆ แล้วคุณไปเพิ่ม bracing ให้มันเยอะขึ้นเนี่ย loop ของการสั่นเนี่ยความยาวของคลื่นเนี่ยมันจะสั้นลง ซึ่งผมว่าเสียงมันอาจจะไม่ดีในแง่ของการทำให้มันเป็นเชิงตีคอร์ดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ สรุปง่ายๆก็คือเพิ่มได้ไหมเพิ่มได้นะครับ มีการเพิ่มเยอะแยะมากนะครับ แต่การเพิ่มเนี้ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันทำให้ loop เล็กลง หรือว่าจะเป็นการเพิ่มเพื่อล็อกไม้ bracing ของไม้หน้าเนี่ยให้ขึ้นแบบ monopole ก็ได้นะครับ มันมีหลาย trick มาก ผมว่าน่าจะมีหลักเป็นแบบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ pattern นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็เกิน สิบ pattern ขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค ดังนั้นเพิ่มได้นะครับ ส่วนการลดเนี่ยผมอยากให้มั่นใจว่าลดแล้วมันโอเคต่อโครงสร้างเดิมนะครับ ช่างบางท่านเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีลดโดยที่ลดแต่ว่าไปเพิ่มขนาดของ X bracing ตัว X เองเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะครับ หรือมีการเพิ่มตัวที่เป็น bridge plate ให้ใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับแรงตึงสายนะครับ มันมีหลาย trick มาก แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจแก่นของมันว่าไม้หน้าเคลื่อนตัวหรือว่าสั่นสะเทือนแบบ monople cross dipole และ long dipole คุณจะทำยังไงกับมันก็ได้ ทั้งหมดนี้ที่สอนไปเป็นการทำความเข้าใจและเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อหาเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเองนะครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก subscribe ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ